สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมรถถัง Leopard จะว่าไปอาทิตย์นี้กูลง Leopard มา 3 ครั้งนะ
ถูกต้อง
2A4 รอบนี้ก็ A5 รอบที่แล้วก็ A7 นะแต่ว่าคันนี้จะเป็นเสือดาวตัว top สาย ของอีกประเทศหนึ่งที่นิยมเอาไปเล่นกันมากๆ อย่างเช่น sweden นะครับ โดยที่วันนี้เจ้าของ ID อยู่ด้วยแต่ไม่มาเล่นนะครับผมจะคุยกับเมียไอ้เหี้ย
ถูกต้อง
คุย ก็คันนี้นะครับผม Stridsvagn 122B plus plus บวกอะไม่ใช่พัดแบบเก่าไม่ใช่พัดแบบเนี้ย ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น top สายเลย นะถามว่า มันดีไหม ถ้าเทียบ 2A7 ดีคนละแบบ แต่ที่แน่คันนี้ผมงงอย่างหนึ่งคือผมไปเล่นให้น้องมาตอนไหนวะ เล่นจนโมเต็มเลยเหี้ย
อืมเหลืออะไรอ่ะ
อันนี้งง อันนี้งงจริงไปเล่นให้มึงตอนไหนวะ
เล่นตอนอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ
ก็ ไอ้เหี้ยอยู่นิวซีแลนด์แล้วกูลืมอ่ะ
เออ
ก็คันนี้นะครับผม Stridsvagn 122B Plus เนี่ย ก็จะเป็นตัว 2A5 ของ sweden ที่ซื้อลิขสิทธิ์อะไรมาผลิตเอง แล้วก็เอามาอัปเกรด ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แข็งที่สุดในสาย sweden ของตระกูล Leopard ทั้งหลาย แต่ถามว่ามันแข็งเท่า 2A7 หรือแข็งกว่าไหมอันนี้ไม่ชัวร์แต่ น่าจะแข็งกว่าวะ ถ้าที่
อาจจะนะอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเกาะข้างมันช่วยอะไรเหมือนกันฮีทมั้ง
โดนๆมานะ
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ Stridsvagn คันนี้นะครับผม rank 8 สัญชาติ sweden Battle Rate 11.7 อาวุธนะครับผม 7.62 MG 3 A1 2 กระบอกกระสุน 6,600 นัด เป็นปืนบนหลังคาก็ร่วมแกน นะครับ 120 มิลลิเมตร Rheinmetall L44 เวอร์ชัน sweden ซื้อไปผลิตเอง นะครับผมกระสุนขนไปได้ 37 นัด First Stage 15 smoke 8 ลูก ยิงออกทีละ 2 อัตราการหมุนป้อมปืน 37.6 องศาต่อวิ มุมกด -9 มุมเงย 20 อัตราประจุกระสุน 6.4 วิ เป็น Expert อัพเต็ม นะเกราะนะครับ ตรงตัวถังด้านหน้า 35 ด้านหลัง 25 ด้านหลัง ด้านข้าง 25 ด้านหลัง 20 ป้อมปืน ด้านหน้าด้านข้าง 25 ด้านหลัง 15 แล้วก็ composite นะครับนะ ตรงตัวถัง ตรงนี้ NEA 280ถึง520 ป้อมปืน 585 600 400 550 650 ด้านข้าง Brow Panel แล้วก็ Composite Screen ที่เสริมข้างนอกนะครับผม ตรงนี้ นะ100มิลลิเมตรด้านข้างก็ได้เหมือนกันนะครับผม กันได้ 260 แล้วก็คันนี้ก็มี Spall Liner มาให้เหมือน 2A7 นะครับผม มีมาให้เหมือนกัน นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปผมไม่ชัวร์ว่ามันแข็งกว่า 2A7 หรือ Leopard 2A7 มันแข็งกว่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับผม spall liner ก็ให้มาเหมือนกันด้านบน มันคือ 2A7 ที่โดนตัดปืนสั้นนั่นแหละ อย่างนั้นเลยก็ได้ นะครับ พลรถ 4 นายผบ.พลปืนพลประจุพลขับผบ.คู่ปืนหลักได้น้ำหนัก 62.9 ตัน แรงเครื่อง 1,500 แรงม้าครบรอบที่ 2,600 Max Speed 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับผม Mine Protection ที่ติดไปแล้วน้ำหนักจะเพิ่มมา 2 ตันเกือบ 2 ตันครึ่งนะครับผม Thermal Gen 1 นะครับผมผบ. Gen 2 เลเซอร์ กระสุนนะครับผมไอ้พวกนี้เป็น base เยอรมัน อันนี้ก็กระสุนสวีเดนทำเองนะครับผมลูกแตกลูก HE ก็สติ๊กวังตัวเก่าๆของสวีเดนก็กระสุนนี้หมดแล้วนะครับผมกระสุนตัวเดียวกัน งั้นกูติดไปด้วยแล้วกันมา Protection ก็ คันนี้ก็ยอมรับตามตรงคือกูไม่ได้ทำมึงตอนไหนกูจำไม่ได้จริงๆแต่จากการที่เคยไปยิงมัน ก็ ยิงยากกว่า Leopard ทั่วไปเพราะว่ามันแข็งกว่า แต่ 2A7 แข็งกว่าไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่น top rank เท่าไหร่นะช่วงที่ผ่านมานะครับมัวแต่ไปเล่นพวก rate ประมาณ 7.7 8.0 เพราะว่านั่งปั่นอิตาลีอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปจับ top rank เท่าไหร่ นะส่วนเวลาเล่น top rank ก็ที่ผู้เห็นกันนะครับผม 2A4 MA7 ก็อยู่กับสวีเดน เจอสวีเดนก็เจอตัวบางๆไม่ได้เจอตัวแข็งแบบแข็งแบบนี้ นะครับก็เลยกูว่ายังไงดีวะ ก็สมาร์ทว่าไงวะคันนี้
ก็ลืมๆอ่ะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ112 B พัทอ่ะอาจจะแข็งกว่า Leopard 2A7 นิดเดียวอ่ะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆก็ได้แต่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าเจ้าของจริงๆยังไม่รู้เหมือนกันเลย แต่ว่า หนาที่สุดอ่ะของคันเนี้ยคือป้อมหนาที่สุดแล้วเหมือน Leopard ทั่วไปนั่นแหละแต่แค่แบบ เสียดายตรงที่กระสุนมันไม่ได้แบบตัวท็อปแบบเยอรมันที่เจาะ650กว่าแต่มันกลายเป็นกระสุนเจาะ589นั่นแหละ ยังติดใช่แต่ถ้าสมมติมันเจาะ เหมือน Leopard 2A6 2A7 อันเนี้ยอันนี้นะน่าจะยิงง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าขนาดเจาะ589แล้วก็ยังแบบมีปัญหาด้านยิงเข้าเขาหน่อยนี่แหละ ถ้าเป็น6เจาะแบบเท่ากับ Leopard ตัวอื่นก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเลยอ่ะเพราะว่า หนาหนาหนาจริงๆอ่ะหาเตอร์อ่ะ ลูกพีคยิงข้างแทบไม่เข้าอ่ะ แต่ว่าเสียดายที่แบบสต็อกสมัยนี้ส่วนใหญ่จะไม่มี heat แล้ว จะเป็น support ไปแหละแต่ถ้าเขาบ้าเอา heat มียิงข้างเราก็จำไว้ก็ 80% รอดแค่นั้นแหละ นั่นแหละประโยชน์เกาะข้างมันอ่ะ หมดละหมดละ
หมดแล้ว แล้วก็อะไรนะที่สมาร์ทที่แกบอกพี่แกเล่นคันนี้อยู่10กว่าตาที่เหลือพี่เล่นใช่ไหมแล้วพี่สงสัยพี่ไปเล่นให้แกตอนไหนวะแล้วคุณผู้ชมดูประวัติการเล่นนะครับ
ใช่ นั่นแหละ
ไอคันเนี้ย B+ คันเนี้ยเห็นไหม spawn 216 ตาย191ยิง390แล้วมันบอกว่าไม่ได้อยู่10ตา ที่เหลือผมเล่นทั้งหมด174ตากูไปเล่นให้มึงตอนไหน160ตาวะกูจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คันเนี้ยถ้าสมมติจะวิจัยจริงๆอ่ะให้ถ้าสมมติเล่น B พัดตัวเก่ามาแล้วอ่ะ แนะนำว่าถอดเหมือนเดิมอ่ะถอด Mine Protection เพราะว่ามันนี่ประโยชน์เกมนี้มันไม่มีกับระเบิด
เออ
นั่นแหละครับ
ถอดทิ้งก็ได้แต่พี่จะติดเอาไว้กันเดียวไว้
ถอด <laughs> ไม่มันไม่มีประโยชน์จริงๆมันคือแบบใครมันจะวางกับระเบิดแล้วเพราะเกมนี้ก็ไม่มีกับระเบิดอยู่ดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เราเป็นผู้เล่นสวีเดน เราจะมีความโชคดีอยู่ก็คือ Air Support เราค่อนข้างจะโหด โหดอยู่มันจะไม่เหมือนเยอรมันที่เยอรมันจะรถถังสุด คืออากาศยานง่อย แต่สวีเดนมันก็ได้เรื่องกิเพนเนาะ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ภาคพื้นยานเกราะก็จะเป็น base เยอรมันซะส่วนใหญ่ ซึ่งเอาจะตรง 2A5 ห้อง top rank ก็เป็นตัวน่ากลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ตัวน่าเกลียด ก็
เออ
โหดแต่คุณอย่าลืมนะครับว่า คุณครบเครื่องเลย แต่ ฝั่งที่เราจะไปเจอฝั่งตรงข้ามนะครับรัสเซียเยอรมันอเมริกัน แล้วก็มีแหลมมาฝรั่งเศสเพราะอย่างที่บอกไปว่าคนในฝรั่งเศสเดี๋ยวนี้เริ่มเยอะขึ้น ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีจุดเด่นของเขารถถังเยอรมันก็แน่นอนรัสเซีย air support <laughs> อเมริกันแม่งก็ balance ทุกอย่าง
อืม อืม
เออ จากนั้นใครที่เล่นสวีเดนก็ ลำบากนิดหน่อย
คันนี้ดี
ลำบากนิดหน่อย
คันนี้ดีคันนี้ดีแค่นี้แหละ
แต่ว่า สวีเดนยังจะมีข้อดีอยู่ก็คือซะส่วนใหญ่เราจะไปอยู่กับเยอรมันไม่ก็อเมริกัน นะครับ ซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็ระวังเอาไว้ไอ้พวกเอบรามอะไรพวกนี้เอบรามไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกควรจะกลัวคือ Leopard อะ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าไอ้ 2A7 ลูกท็อปยิงคันเนี้ยยังยิงยากเลย แล้วเราเกิดไปเจอ 2A7 ที่มันบางกว่าเรานิดเดียวแต่กระสุนเราไม่ได้เจาะโหดเท่ามัน เรามีสิทธิ์ยิงมันไม่เข้านะครับ ระวัง
จริง
ระวังเอาไว้ นะ โอเคตามนั้นนะครับผมไอสมาร์ทไม่ได้มาเล่นด้วยผมโซโล่ ตามนั้นครับผมไป gameplay let's go เอบรมส์บรรจุ ยิง เหี้ยโดนด้วย บรรจุ แบดลี่ ได้อยู่บรรจุ เธอมองไม่เห็นว่าเจนหนึ่งเฮียไม่เห็นเลย โอเคเอบามคนนั้นตาย แต่ไม่เห็นอะไรจริงๆ อะไร STVL โอเคบรรจุ หันหน้า ซ้ายซ้ายมีอีกเหรอ น่าจะฝั่งนู้น ด้านหน้าเอาด้านหน้าดีกว่า เอบราม HC บรรจุ มีอีกไหมเนี่ย AA หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ก็เหลือเยอะอยู่นี่ จะไม่สปอนมาฝั่งนี้หน่อยเหรอ เอบรามบรรจุ bye bye ไป รอแม่งมาอีก เสียงอย่างนี้ AA อยู่ไหนวะ LAV มีอีก มีอีก เห็นอยู่แวบๆ บอง เฉียเอ้ย เอบรัม ซ้ายมี ตรงนี้เงียบไม่เห็น แต่อาจจะมี พูดปุ๊บเจอปั๊บ ไปพะเอาเฮียตายเลย 2A7 บนออพาเนลไม่กันเหรอ ไดเวอร์ 2A7 บรรจุเร็ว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  หลังเคลียร์ป่าวะ ไม่มั่นใจละ น่าจะเคลียร์งั้นปล่อย ไปละกูไปประจำจุดละ ฮัลโหล T80 บรรจุกระสุน อือฮึไม่เห็นอะไร แต่ด้านหน้ามาละ โอ้ BMP ใกล้ๆเลยเว้ย มาเดี๋ยวเสียงฮอ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว BMP คันหนึ่งแต่ถ้าเกิดยิงไอ้นี่จะโผล่มายิงเรา ปล่อยมันไปก่อนมันไม่ได้จะยิงเรา อ้าวเรียบร้อยไม่ต้องละ โอ้เวนเอ้ย ไม่โดนช้าไป อะไรแล้วรอบนี้ไม่รู้กันเนอร์ปืนพังปอมค้าง292โอ้ชิปหายแล้ว โอ้โหลิคุเช ไอ้เหี้ย ฮัลโหล มา T80 1นัด บรรจุ ขวา ไม่เห็น ซ้ายไม่เห็น ขวามี โอ้ยเหี้ย มา เรียบร้อย บรรจุ เสพอยู่นี่ น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะเฉยๆ อะไรเนี่ย T80 บรรจุ โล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  เรียบร้อย เดิน อะไรวะเนี่ย Challenger บรรจุ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็สารภาพก่อนนะครับด้วยความที่คันนี้ thermal มันเป็น Gen 1 แล้วรถคันผ่านๆมาที่ผมเล่นที่เป็น top rank ช่วงนี้ก็ Gen 3 Gen 2 กันหมดแล้ว thermal งั้นก็เลยแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปปรับตัวเองก่อนไม่ชิน แล้วก็ด้วยความที่ปืนมันเจาะเบาลงนะครับผมถ้าเกิดเล่น 2A6 A7 แล้วยิงตรงเนี้ยเข้าแน่นอน แต่ปรากฏมาเล่นคันนี้ เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าวะไอ้เหี้ย <laughs> ก็ นั่นแหละ แต่ยอมรับอย่างหนึ่งคือแข็งจริง แข็งจริง แลกกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมา แต่ก็ top สาย sweden คนหลายคนที่ปั่น sweden ก็คงจะดิ่ง MBT เป็นหลักอยู่แล้ว แต่ถามว่าคันนี้คุ้มไหมก็คือยังคุ้มอยู่ครับผม ของดี ดี แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เล่นชาติอื่นมาก่อน อย่างเช่นผมแม่งเล่นสเปซสปะเลยเนี่ย อเมริกัน เยอรมัน รัสเซีย อิสราเอล แล้วก็จีนเนี่ย คือรถพวกนี้ยุคหลังๆมา thermal Gen 2 Gen 3 หมดแล้ว แต่พอมาจับ sweden Gen 1 ก็ ชิบหายแล้วไง กูต้องเล่นยังไงวะ <laughs> ก็เลยจะเห็นผมเล่นเอามานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่รถที่แย่ ไม่ใช่รถที่แย่นะ ตามนั้นนะครับผม โอเค ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วย อยากเห็นผมเอาคันไหนลำไหนมาก็คอมเมนต์กันมานะครับผม ถ้าเกิดมีเดี๋ยวจัดให้ ตามนั้นครับผม โอเคผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย